เนี่ยเอาน้ำใส่ให้ให้แม่ไก่นะครับ ใส่ไปตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ซึมหล่นลงไปดีหน่อยเพราะร่องนี่นะครับเหนือพยัคฆ์ก็จะเข้าเอาแม่ไก่ใส่ให้ทับทีละแม่นะครับเพราะว่า ลูกลูกเจ้าเหนือพยัคฆ์นะ คือแม่เนี้ยพีเอฟจับมาให้เขาเข้าผสมกันเองไปกลัวลูกลูกไก่จะตกได้นะครับก็เลย อันนี้มาแปะแล้วก็ตะแกรงเป็นเป็นตะแกรงสำหรับไก่ นี่ไง อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคนเฮ้วันนี้มาใหม่เว้ย <laughs> ไม่ได้ใช้ใหม่นะเบาหน่อย มาพบกับฟาร์มในไร่ครับวันนี้วันนี้ จะพาเข้าเล้าพ่อไก่ที่ปล่อยทับผสมเองนะครับเป็นเล้าของเจ้า เหนือพยัคฆ์อายุประมาณห้าปีแล้ว ห้าปีแล้วนะครับผมก็ มีตัวเมียให้ทับน้อยลง ไม่ใช่ว่าเออเขาทับได้น้อยลงนะเขาทับได้ปกติครับ แต่ พี เอฟ มีตัวเมียให้ทับน้อยลงเพราะว่าลูกๆเขาเยอะนะครับแล้วก็เรากำลังจะ พัฒนาต่อไปคือเรากำลังเอาพ่ออื่นเข้ามาทับลูกเขาและคราวนี้ถ้าเกิดเอาเขาไว้โดยที่ไม่เอาเขาทับก็จะเสียดายนะเพราะว่า ก็ยังเอาสายเลือด สายเลือดเขาเนี่ยเป็นทางแม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเร็วๆนี้เมื่อวานใช่ไหม อ่าไฟประวัติศาสตร์ก็เป็นไงสายเลือด อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะพยัคฆ์เล็กนะเป็น เป็นพี่น้องกับเจ้าเหนือพยัคฆ์นะครับเพราะเหนือพยัคฆ์ก็เป็นลูกของเจ้าพยัคฆ์เล็ก <laughs> เรามาบอกชื่อพ่อ พ่อไก่กันเนาะ ก็ นั่นแหละอย่างที่รู้กันก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตามนั้นผลเนาะอันนี้คือลูกเหนือพยัคฆ์นะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูเจ้าเหนือพยัคฆ์ก่อน นี่นะครับเหนือพยัคฆ์ก็จะเข้าเอาแม่ไก่ใส่ให้ทับทีละแม่นะครับเพราะว่า เพราะว่าพีเอฟต้องคัดเนาะอาจจะเป็นเอาเอาหลานเขาอะมาให้เขาทับนะครับหรือไม่ก็เป็นแม่ที่ที่จ่ายลูกคู่เขาแล้วก็อ่า ให้ลูกออกมา ให้ลูกออกมาดี อันตัวนี้คือ ให้ลูกออกมาดีครับ สายเก่าแก่นะครับมาพัฒนามาก็ประมาณ สิบสี่สิบห้าปีแล้วแม่ไก่ตัวนี้นะ ก็จะเป็นเชิงครับมาจากพัทลุงเนาะ ต้นเหล่าเขาเนาะ ก็ยังอยู่ดีกินดีครับผมนี่ ก็จากจากต้นเหล่ามาจากพัทลุงแล้วก็เอาไปเข้ากับทาง อ่าหลายหลายชั้นหลายตอนมากอย่าได้เอ่ยชื่อกันเลยดีกว่าอ่ะมาดูนี่ดีกว่า นี่ครับ ลูกลูกเจ้าเหนือพยัคฆ์นะ คือแม่เนี้ยพีเอฟจับมาให้เขาเข้าผสมกันเอง ก็จะได้ลูกแค่ประมาณสี่ตัวนะครับผมเพราะว่าจับมาช้าครับ แม่นี้ก็ ก็หนักๆอยู่นะอ่ะ ที่เอามาคือพี่เอฟจะเอาเข้า เขาดิ้นหน่อยเขาห่วงลูก จะเอาเขาเข้ากรงนี้จะเอาขึ้นไปอนุบาลในนี้นะครับก็ ก็ทำไว้นานแล้วไม่ได้ใช้งานสักทีนึงเพราะว่าใส่ไก่ อ่ารุ่นอายุสามสองเดือนถึงสามเดือนเนี่ยแล้วก็จะโดนลมโกกก็จะป่วยนะครับก็เลยจะให้ ให้แม่ไก่ เลี้ยงลูกบนนี้เลยนะครับเมื่อกี้ก็ซ่อมไปนิดนึงคือ ตาที่ให้ขี้มันลงมันห่างไปกลัวลูกลูกไก่จะตกได้นะครับก็เลย อันนี้มาแปะแล้วก็ตะแกรงเป็นเป็นตะแกรงสำหรับไก่สองสามเดือนน่ะ ก็เลยต้องเอาตะข่ายตะแกรงดำๆอย่างเงี้ยมาใส่ อีกชั้นหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราย้ายลูกไก่เข้ากันก่อน ก่อนหนึ่งก็ต้องเอาแม่เข้าไป เนี่ยเอาแม่เขาเข้าไปอยู่เออแล้วก็เอาลูกตามไปนะครับเพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวแม่เขาโดดลง นี่ไง อ่ะ มาอีกมาอีกหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวใส่ข้าวนะครับใส่ข้าวแล้วก็ ใส่น้ำ ก็เดี๋ยวเขาก็อยู่ในนี้เลย ความจริงจะอยู่ในนี้เลยจนอายุภาคเลยก็ได้นะครับผมคือสักหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเราภาคนะครับให้ให้แม่เขาสอนกินเนาะแต่ครั้งนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยงอยู่ในบนนี้พอเอาลงดินก็จะมีปัญหาอีกนะครับก็เดี๋ยวจะให้อยู่บนนี้ก่อน จนอายุหนึ่งเดือนนะจนอายุเราทำวัคซีนได้นะครับผมอ่าพอทำวัคซีนได้เราทำวัคซีนครบแล้วก็เดี๋ยวจะให้เอาลงไปเลี้ยงข้างล่างเห็นไหมมีข้างล่างต่อ ก็เดี๋ยวเก็บเก็บกวาดข้างล่างให้เอี่ยม ก็ให้เขามาอยู่ข้างล่างตรงนี้ ลงมาอยู่พร้อมแม่นะครับให้เขาจะได้เคยชินนะ ลงอยู่ข้างล่างสักเดือนหนึ่ง เนี่ย แล้วค่อยค่อยแยกแม่ออก ลูกไก่เขาจะได้ไม่โทรมนะอันนี้ก็ปิดไว้ นี่ปิดไว้ นี่ไหมลูกไก่ ก็เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำนะครับใส่น้ำใส่ยา ใส่น้ำผสมยาวิตามินเกลือแร่นะครับ ปรับสภาพให้ลูกไก่อยู่ตรงนี้แล้วก็ ใส่ข้าว ให้เขากินให้เรียบร้อยอยู่บนนี้เลย เห็นไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเนี่ยลงลงรางวันแรกไงแม่ไก่เขาจะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราใส่ข้าวมาเขาจะคุ้ยเขี่ยนะ แล้วเดี๋ยวลูกไก่ก็จะมุดเห็นไหมตรงนี้เราใส่ตะแกรง รีไปแล้ว ลูกไก่เขาชอบมุดอยู่แล้วแต่มุดออกมุดเข้าก็ถ้าเกิดมุดได้ก็จะล่วงไปข้างล่างแล้วไม่เห็นอีกเนาะ นี่ก็เลยใส่ตะแกรงไว้ให้เรียบร้อย อ่ะปิดประตู ปึ้งอ่าแล้วก็จะให้เห็นอย่างนี้ ความจริงเอาเอาตะข่ายนี่ออกก็ได้นะเนี่ย เพราะว่ามีมีแม่ไก่กกอยู่แล้วจะเขาก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ส่วนฝั่งนี้แล้วก็เหมือนอยากจะให้เขามานอนฝั่งนี้แต่ให้แม่ไก่เขาเลือกเองแล้วกัน เห็นไหมก็ทำง่ายๆครับผม อนุบาลให้ลูกไก่อยู่ข้างบนให้สมบูรณ์แข็งแรงก่อนแล้วก็ค่อยเอาลง ในเดี๋ยวนี้ฝึกกินข้าวกินน้ำ เนี่ยเอาน้ำใส่ให้ให้แม่ไก่นะครับ ใส่ไปตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ซึมหล่นลงไปดีหน่อยเพราะร่องมันใหญ่เนาะ แล้วก็เนี่ยแม่ไก่เขาจะเริ่มสอนลูกกินน้ำเนาะอันนี้เป็นน้ำ มื้อแรกนะเป็นน้ำมื้อแรกเป็นน้ำครั้งแรกของลูกไก่นะครับเพราะพี่เพิ่งเอาลงมา ออกมาได้สามวันนะครับวันนี้วันที่สามแล้วก็ เอาลงมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วให้เขาเลี้ยงบนนี้ คือถ้าเกิดให้เขาเลี้ยงเองข้างล่างอ่ะแล้วก็ปล่อยให้แม่ไก่เขาเลี้ยงลูกไก่ไปครับแล้วก็คอยให้น้ำ ให้ข้าวนะครับแล้วคอยเปลี่ยนน้ำเขาเนาะ ให้เขาเลี้ยงไปสักเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำวัคซีนทำวัคซีนเสร็จแล้วก็เอาลงไปอยู่ข้างล่างนะครับผมให้เขาชินกับข้างล่าง อ่าแล้วค่อยพากแยก แล้วค่อยแยกเอาแม่เขาออกนะครับแล้วก็ให้ลูกไก่เขาอยู่ในดินเองถ้าเกิดเราเรารีบเอาแม่ออกตั้งแต่ข้างบนเนี่ยพอลูกไก่ลงไปอยู่ข้างล่างเดี๋ยวก็ป่วยซึมอีกนะฮะก็ค่อยๆปรับปรับสภาพเข้าไป นะถ้าไม่งั้นเราก็จะเสียเสียเวลาเสียค่าอาหารเสียความรู้สึกนะครับผมแล้วก็เสียไก่ด้วยนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงมาแล้วก็มันเจ็บป่วยนะครับตอนมันอายุสักสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ย แล้วก็จะหน่อยนะครับแล้วก็ทำให้มีแต่รายจ่ายวะ รายได้ทำไมไม่มีเข้าอะไรอย่างเงี้ยพอให้ได้สักสามเดือนแล้วเราก็ ค่อยว่ากันไปว่าจะจะจัดแจงเข้าไปในทางไหนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพียไปละ บ๊ายบาย